You want all my love, my devotion. You want my love and soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have a time. You've got one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only. Come on, big baby, come on. One night only, we only have to die. In the morning, this feeling will be gone. It has no chance going on. Something so right has got no chance to live. So let's forget about chances. It's one night I will give. You want all my love, my devotion. Want love so right the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is I really don't have a time. I got one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. I've got one night only, one night only. Come on, big baby, come on. One night only, we only have to die. We only have to die. One night only, one night only. One night only. Come on, come on. Come on, come on. You and I don't really want it all the time.
Come on, come on, come on, come on. One night only, one night only. Come on, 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 come on.
เสียงปรบมือให้น้องอลิซค่ะ เลิศ
วันนี้เขาสง่ามากนะครับ
นางมีความเลิศเลยอะ
น่าโหวตให้และน่าสนับสนุนให้เป็นอย่างยิ่ง
เสียงเชียร์ท่วมท้นมากคุณผู้ชมทางบ้านว่ายังไงไม่ทราบแต่ commentator ใจเย็นๆนะคะ ครูเป็ดขา
น้องอลิสทำออกมายังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ นะครับ อย่างแรกคืออยากจะบอกว่าการร้องเพลงสากลเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราร้องออกมาแล้วถ้อยคำภาษาอังกฤษถูกต้องนะครับการร้องเพลงมันหมายถึงวิธีการเอื้อน ความช้าเร็วในการเอื้อนที่มันฟังแล้วมันเป็นสากลหรือมันฟังแล้วเป็นไทย ตรงนี้มันมีด้วยนะครับซึ่งต้องไปฟังให้ละเอียดนะครับอันที่สองก็คือ เอ่อเราเป็นคนที่พลังค่อนข้างน้อยซึ่งในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูไม่รู้ว่าน้องอลิสพยายามจะเอาชนะอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับแต่ซุนวูเคยกล่าวไว้ว่าอย่าไปรบในสงครามที่เราไม่ชนะจงรบในสงครามที่เราชนะน้องถนัดแบบไหนทำแบบนั้นเถอะครับนะครับ
ขอบพระคุณครูเป็ดค่ะคุณครูด้วย
เมื่อกี้ชนะชนะใจผมแน่นอน
โอ้ยเลอะเทอะพี่หอยล่ะคะ
นะครับ
แรง
<clears throat> เกร็ดวับมาก ผมชอบตอนขึ้นมาฮะ ตอนขึ้นมาตอนตอนช่วงช้าๆ เสียงจะดีมาก แล้วก็แต่ช่วงเร็วอย่างที่ครูเป็ดบอกฮะ มันมันยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่ แต่โลกนี้ไม่น่าสร้างผู้หญิงสวย แล้วก็ร้องเสียงดีได้ขนาดนี้นะครับ
แรง
ยอดไปเลยครับ
แล้วก็อยากให้ถ้าหลังจากประกวด LG เสร็จแล้วปั๊บไปประกวดนางงามต่อเลยนะครับ
ทำได้หลายอย่างครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ เอ็น ห้า นะครับน้องอลิสจะเป็นหนึ่งในหกที่มีโอกาสเข้ารอบหรือเปล่าคุณเป็นคนตัดสินนะครับ